หลังจากกลับมาจากบ้านย่าอ้อยปวดหลังมากตอนเดินมารีก็บอกหม่าม้า you เดินเอียงมากเลยนะเพราะอ้อยลงน้ำหนักขาข้างขวาไม่ได้อะเพื่อนๆค่ะ อ้อยพอเราเวลาเราก้าวเดินข้างซ้ายปกตินะคะแต่ขาข้างขวาพอกดปุ๊บ พอขาข้างขวามันกดปั๊บอ้อยเสียวหลังแป๊บแป๊บมันก็เลยเดินแบบเอียงมารีบอกมาม่า you เดินเอียงยิ่งกว่าปูอีกก็เลยบอกมาเจ็บหลังมากลูกเจ็บหลังมากเมื่อวานกลับมาบ้านก็มาอาบน้ำอาบท่านะอาบน้ำ แล้วก็มายืดเส้นยืด สายขาให้มันตึงหน่อยตอนนี้ก็ยังตึงมากๆนะคะต้องออกกำลังกายแล้วก็ยืดอ้อยคิดว่านะแล้วก็กินยาคลายเส้นกับยาแก้ปวดแล้วก็หลับ กะว่าจะดูทีวียูโร 2 festival จะดูว่าประเทศไหน ชนะดูไม่ไหวพอกินยาเข้าไปแล้วดูไม่ไหว